อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่ เดอะรีสอร์ท Water Park นะครับนี่ครับคือถึงแล้วนะครับ เดอะรีสอร์ทนะครับศูนย์กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่านี่ นะอันนี้คือด้านข้างนะครับโอ้มีรูปหัวใจด้วยโอ้โหมีแอปเปิลยักษ์ด้วยนะครับนี่อันนี้คือป้ายด้านหน้านะครับ นี่ เดอะรีสอร์ทนี่ แล้วตรงนี้เนี่ยครับคือ ทางเข้านะครับโอ้โห มีรถมามากมายเลยครับเป็นรถสีอะไรบ้างครับเนี่ยสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับแล้วนี่มีทางสำหรับให้วัวควายวิ่งด้วยนะครับ ดูสินี่เราวันนี้เราอยู่กับใครบ้างครับเนี่ยอยู่กับเจ้าช้างอยู่กับเจ้าคิงคอง แล้วก็อยู่กับเจ้าม้านะครับอีกตัวนึงก็คือเจ้าวัวนั่นเองอ่ะวันนี้เราจะมาวิ่งเล่นกันนะครับ อ่ะ พร้อมกันหรือยังอ่ะไปวิ่งเล่นกัน ไปนะครับวิ่งเล่นข้างๆรถ ควายรู้สึกว่าจะหมดแรงแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้คือเจ้าช้างอืม เจ้าช้างนี่แรงดีมากนะช้างเล็ก ช้างหนุ่ม อ่ะเจ้าคิงคอง เจ้าคิงคองมา อืม แล้วก็เจ้าม้า อืมไปครับเจ้าม้าอ้าวช้างเล็กไปนู่นแล้วกลิ้งไปแล้วครับช้างเล็ก โหเจ้าม้าก็วิ่งเร็วเหลือเกินนะครับ ไล่ไม่ทันเลย นี่ นี่อันนี้ก็คือเจ้าวัว อืม อ้าวม้าล่วงไปแล้ว โอเค สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย